สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว และทดสอบไปในตัวเลยนะครับ รีวิวและทดสอบ ยาฆ่าหญ้านะครับ ยี่ห้ออะไรก็ดูเอาเองนะครับ สูตร กลูโฟซิเนตนะครับแอมโมเนียนะครับ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ ยาฆ่าหญ้าสูตร ดูดซึมนะครับ ระยะหวังผลก็เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันขึ้นไปนะครับ อัตราส่วนนะครับ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ หกสิบถึงแปดสิบลิตรนะครับ ก็ประมาณหกร้อยพูดง่ายหกร้อยมิลลิลิตร ต่อน้ำ หกสิบลิตรนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงอะไรมันนะครับ เอาง่ายๆหกร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำหกสิบลิตรนะครับ ก็กะเอานะครับ วันนี้ก็จะใช้กระป๋องครับ กระป๋องนี่ประมาณห้าลิตรนะครับ ห้าลิตรก็ใช้ประมาณ หกสิบมิลลิลิตรไอ้หกสิบมิลลิลิตรต่อน้ำห้าลิตรนะครับกะเอานะครับ หกสิบมิลลิลิตรก็ประมาณ ครึ่งขวด เอ็ม ร้อย ครึ่งขวดลิโพนะครับ เพราะลิโพกับ เอ็ม ร้อย มันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็ประมาณครึ่งขวด เอ็ม ร้อย ครึ่งขวดลิโพนะครับ กะเอานะครับ ส่วนผมนี่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ถ้วยเล็กนี้นะครับ ก็กะเอานะครับ หญ้าที่เขาบอกก็ยังมีหญ้าปากควายผักขมน้ำนะครับ หญ้าตีนนกนะครับ ว่าจะมาฉีดป่ามะละกอครับ โหหญ้าเพียบเลยครับ มะละกอไม่เห็นเลยครับเห็นแต่หญ้านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้หญ้าอะไรนะครับเอามาทดสอบดูนะครับ น่าน่าจะตระกูลเดียวกับ หญ้าปากควายแล้วมั้งครับ ดูนะครับ ทดสอบ และรีวิวนะครับ มะละกอไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่หญ้าครับ ทดสอบแบบผู้ใช้จริงนะครับ ดีไม่ดีก็ ดูเอาเองครับ จะดีหรือไม่ดีก็ ให้ผู้ชมตัดสินเอาเองครับ หญ้าเพียบเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทดสอบ โอ้ ฝาปิดมาอย่างดีนะครับ ต้องใช้อะไรเจาะนะครับ ใช้มีดเจาะนะครับ โอ้ เจาะสองรูนะครับ อันนี้เป็นรูเทนะครับ อันนี้รูอากาศนะครับ ต้องเจาะสองรูนะครับ ส่วนใครจะเปิดหมดทั้งฝาก็แล้วแต่นะครับ เปิดหมดทั้งฝาไม่แนะนำนะครับ เพราะเราต้องเก็บไว้อีกนะครับ แนะนำให้เจาะ เป็นรูดีกว่านะครับ ฉีดก็ฉีดมือธรรมดานะครับ ไม่มีเครื่องพ่นเหมือนเขานะครับ ฉีดมือ ธรรมดานะครับ หนึ่งกระป๋อง ห้าลิตรนะครับ ใส่ประมาณสองถ้วยนี่นะครับ โอ้ มีมือเดียวนะครับ น้ำจะเป็นสีฟ้านะครับ หนึ่งฝานะครับ กะเอานะครับทุกคน ห้าลิตรต่อน้ำ น้ำห้าลิตรต่อ น้ำยาหกสิบมิลลิลิตรนะครับกะเอานะครับ ใครมีเครื่องวัดก็ เอามาวัดมาตวงนะครับ อันนี้แบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ กะเอานะครับ ใส่ไปแล้วนะครับสองฝานะครับ ทีนี้ก็เติมน้ำนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ ผสมให้มันเข้ากันนะครับ เต็มแล้วนะครับ ก่อนฉีดก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ อย่าลืมก่อนฉีดก็อย่าลืมใส่หน้ากาก ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน อันตรายนะครับ อย่าประมาทนะครับ ใส่หน้ากาก ใส่ถุงมือนะครับ ตอนฉีดคงไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามีมือเดียวนะครับ ใส่ ใช้มือถือถ่ายนะครับ ใช้มือถือถ่ายอาจจะไม่ได้เห็นตอนฉีดนะครับทุกคน โอ้มันต้องจับ ฉีดนะครับ ใช้มือสองมือฉีดนะครับ ไม่มีมือถือ ไม่มีมือจับมือถือถ่ายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้ามฉีดก็ด้ามฉีดแบบบ้านนอกนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีเครื่องพ่นเหมือนเขานะครับ มาดูผลลัพธ์หลังผ่านไป หนึ่งอาทิตย์นะครับ เจ็ดวันนะครับ อย่าลืมระยะปลอดฝนด้วยนะครับ จะต้องฝนไม่ตกนะครับ วันที่ฉีดอย่าให้ฝนตกนะครับผม ถ้าจะให้ผลลัพธ์ที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นวันที่แดดออกนะครับ เป็นวันที่แดดออกเลยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ อย่าให้ฝนตกนะครับ จะได้ผล จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ มาดูผลงานหลังผ่านไปสองอาทิตย์นะครับ สิบห้าวันนะครับ ดูเอานะครับ ผมว่าตายอยู่นะครับ ได้ผลอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้ผลจริงๆ อย่าฉีดตอน ฝนตกนะครับ ต้องฉีดวันที่แดดออกจัดๆนะครับ จะได้ผลดีนะครับ ต้องมีระยะปลอดฝน แปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้า ถ้าวันไหน ครึ้มๆฝนจะตกนี่ อย่าฉีดเลยนะครับ เปลืองยานะครับ ต้องฉีดวันที่แดดออกจัดๆนะครับ แล้วก็อย่าฉีดโดน ต้นใบมะละกอหรือ พืชหรือพริกนะครับ ถ้าโดน ถ้าโดนใบพริกนี่ตายนะครับ <laughs> ดูครับตายเลยครับ อย่านะครับ อย่าโดน พืชของเราพูดง่าย เราปลูกอะไรก็อย่าไปโดนมันนะครับ โดนต้นได้ โดนเง่าได้นะครับ แต่อย่าโดนใบนะครับ ถ้าโดนใบจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะหญ้ามันสูงนะ ก็เลยฉีด ละอองไปโดนนะครับ สรุปดังนี้นะครับ ต้องฉีดวัน ที่แดดออกจัดๆนะครับ วันไหน ฝน วันไหนฟ้าครึ้มเนี่ย หรือฝนใกล้จะตกอย่าไปฉีดนะครับ ต้องมีระยะปลอดฝน แปดชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่าฉีดโดน พืชของเรานะครับ อย่าฉีดโดนใบมันนะครับ เง่าได้นะครับ ดูนะครับ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูให้ดูเอาเองนะครับ ตายไม่ตายก็ดูเอาเองนะครับ ผมผมขอจบรีวิว การฉีดยาฆ่าหญ้า กลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ